สวัสดีครับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านนะฮะตอนนี้คุณกำลังรับชมขี้เหร่ทีวี Channel นะฮะและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่บนจอคอมพิวเตอร์ของคุณตอนนี้ก็คือ Payday 2 นะฮะหรือ Payday 2 นะครับ และก็วันนี้ผมจะมาอธิบาย perk และ Build Skill ที่กับ ผมอะใช้อยู่นะปัจจุบันนี้นะมันก็เป็น perk หรือ skill ที่แบบ ผมอะดัดแปลงขึ้นมาจาก skill แบบของฝรั่งนะครับก็คือ skill สาย Deadpool นะซึ่งมีอยู่แล้วในเน็ตนะฮะแต่ว่าเราเอามาทำให้แบบ ใช้ประโยชน์เกิดกับตัวเรามากที่สุดครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับ skill ของผมนะครับก็จะเริ่มจาก Mastermind และเรียงไป Fugitive นะครับ เขาบอกก่อนนะครับว่า skill ที่ผมขึ้นเนี่ยมันเป็น skill ที่แบบ tier ที่ผมขึ้นเนี่ยมันมีทางผ่านเยอะครับก็คือแบบถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย ขาวๆอย่างเงี้ยคือแบบผมไม่สนใจครับผมก็จะแบบเอาใส่ไว้แบบเป็นทางผ่านอะ ผ่านขึ้นไปแบบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากครับใครแบบโอ๊ยแบบมันไม่เกี่ยวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับก็ แต่ว่าพวกนี้ผมไม่ขออธิบายนะผมจะอธิบายพวกที่มันเป็นขั้นเอทนะฮะหรือว่าแบบที่ผม ทำขึ้นมาแบบอยาก ใช้ประโยชน์กับผมจริงๆฮะ ก็ Endurance นะครับก็เป็นการเพิ่ม Stamina ที่เราใช้วิ่ง อีกเท่าหนึ่งครับถ้าเกิดว่าคุณเอาไปขั้นเอทนะครับ คุณและทีมก็จะได้อีก 50% นะก็เพิ่มทั้งหมดกับ120เอ้ย 150% นะเป็นเท่าของเท่าครึ่งกันเลยทีเดียวนะเทปซ่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Control Freak นะฮะก็คือ การ มันเหมือนกับการที่เราทำให้ ทำเสียงดังนะโป้งเป้งโป้งเป้งเป้งแล้วก็ พวกชาวเมืองอะลงไปนอนนะแบบมึงนอนสิมึงอย่าลุกขึ้นมาครับแบบอะไรอย่างเงี้ยยิงปุ๊บนอนปั๊บยิงปุ๊บนอนปั๊บอะไรแบบสอนมาดีนะแบบเวลาที่เราปล้นกันก็ อย่าลุกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยโดนลูกหลงเสียตังค์อีกอะไร มากมายครับต่อมาก็คือ leadership นะครับ leadership ก็คือทำให้เราและทีมของเรา มี ค่า stability เพิ่มขึ้นอีก 4 ในอาวุธที่เป็นพวกปืนพกนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นขั้นเอทนะก็จะเป็นแบบ เพิ่มขึ้นอีก 8 นะครับ จากอาวุธทุกอาวุธเลยครับ ยกเว้นเมลีนะ แล้วก็ spotter นะครับก็คือการ mark ตัวพิเศษต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถทำ damage ให้กับพวกมันนะเพิ่มขึ้นอีก 15% นะฮะผมจะไม่อธิบาย2 skill นี้เป็นขั้นเอทนะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม access เฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ สกิลนี้ครับเป็นการยิงเป็นการที่เรา ยิงปืนนะ แล้วก็เพิ่มแบบ accuracy ให้กับปืนพกอีก 4 แล้วก็สลับปืนไวครับแบบปืนพกเท่านั้นนะครับสลับปืนพกขึ้นมาแบบเราหยิบปืนพกขึ้นมาแบบคาวบอยอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นเร็วอีก 50% นะฮะ แล้วก็ขั้น Ace เนี่ยก็จะเป็นการยิงปืนแบบยิงออกเร็วอ่ะลั่นกระสุนไวอ่ะอีกเท่าหนึ่งนะฮะซึ่งมันเร็วมากๆนะแบบโป้งโป้งปังปังปังแล้วแบบลงไปนอนกันเลยทีเดียวนะหรือไม่ก็โป้งปังปังแล้วก็กระสุนหมดกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ Dominator นะครับก็คือการที่เราสั่งแบบ ตัวที่ไม่ใช่ตัวพิเศษนะให้ลงไปนั่งฮะแบบมึงนั่งสิอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พวกที่ไม่ใช่ตัวพิเศษอะตัวธรรมดาก็จะลงไปนั่งนะลงไปนอนเป็นตัวประกันของเรานะครับซึ่งแบบพวก เป็นลูกว่านอนสอนง่ายครับนอน4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นเอทนะครับก็คือทำให้เราตะโกนอ่ะมีความรุนแรงมากขึ้นเอ้ยแม่งด่า what the fuck ป่าวะ อะไรอย่างงี้นะ ส่วนสกิลต่อมาเขาก็จะพ่วงกับสกิล Dominator นะครับก็คือการที่เอาตัวประกันที่เราสั่งให้นั่งอยู่เนี่ยขึ้นมาใช้ประโยชน์นะแบบเฮ้ยมึงอย่านั่งเฉยๆมึงไปทำมาหากินบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเมียสั่งอะไรเงี้ยครับก็เป็นสกิลสายโจ๊กเกอร์นะก็คือการที่ทำให้ตัวที่นั่งอ่ะที่ไม่ใช่ตัวพิเศษอ่ะ ออกมาเป็นพวกเรานะครับแบบแต่มันก็ ขำๆมันไม่ได้อะไรมากครับแบบถ้าเกิดว่าคุณยิงตัวปกติแล้วเนี่ยแล้วตัวพวกนั้นโดนคุณสั่งแล้วตัวพวกนั้นนั่งแล้วคุณเอามาเป็นพวก แป๊บๆเดี๋ยวมันก็ตายนะแบบเอาไปถ่วงเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใช้ประโยชน์ถ้าเกิดมันมีตัวประกันหลายคนก็ จัดให้เขาหน่อยอะไรอย่างนี้ส่วนต่อมาก็คือการทำให้ เรา reload ปืนพกเนี่ยเร็วขึ้นอีก 50% นะครับแบบเพราะว่ามึง reload เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สำหรับปืนพกเนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยแตกต่างมาก <laughs> ก็ปกติมันก็ reload เร็วอยู่แล้ว มันไม่ต้องมาชักแม็กอะไรอย่างงี้นะ ต่อมาครับเป็นสกิลที่เรียกได้ว่าผมชอบมากแล้วก็ทำให้ผมเทพซ่าได้มาถึงทุกวันนี้นะก็คือสกิล นี้นะเป็นสกิลที่เราล้ม แล้วเรามีอาการแบบเราล้มอ่ะ <laughs> เราล้มแล้วเราก็หยิบปืนพกขึ้นมา แล้วเราก็ยิงศัตรู แล้วเราก็ลุกขึ้นมาเองอะแบบยิงปุ๊บเราลุกเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาแบบ get the fuck up หรืออะไรแบบนี้เป็นไม่ต้องพึ่งสกิลตัวเนี้ยไม่ต้อง inspire เพื่อนไม่ต้องให้เพื่อนมาแบบเอ้ยมึงลุกอะไรเงี้ยแบบกูลุกเองกู strong กูลุกเองอะไรเงี้ยส่วนขั้น Ace เนี่ยก็จะเพิ่มจาก1เป็น2นะก็คือแบบยิง3ครั้งกูเทพซ่ากูลุกเองเว้ยแต่สกิลเนี้ยใช้แล้วก็คือใช้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณล้มแล้วคุณยิงครบ3ครั้งในขั้น Ace แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่โดนส่งเข้าคุกคุณจะไม่มีโอกาสใช้ครั้งที่4มันจะไม่มีการ re ให้คุณนะ ยกเว้นคุณจะโดนสั่งเข้าคุกแล้วคุณกลับออกมา แล้วคุณก็สามารถใช้มันใหม่ได้นะ ต่อมาครับ Enforcer นะ Enforcer ก็คือสกิลสายแทงนะครับ ส่วนมากก็เป็นการแทงบ้าบูอะไรเงี้ยก็ลงกับสกิลเนี้ยนะ ลงกับสายนี้กันนะครับ ก็ Transporter นะครับ ก็คือการที่เราแบกกระเป๋าอยู่บนหลังนะ เราจะหนักใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีสกิลเนี้ย เราก็จะแบบเดินได้ไวขึ้นอีก 50% ส่วนขั้น Ace เนี่ยก็จะทำให้เราโยนกระเป๋าขึ้นแรงขึ้นอีก 50%แบบ กูโยนไปดาวอังคารได้แบบ โอ้โห what the fuck มาเลยด่าน Watch Dogs นี่ป่าแม่งแบบเข้าหน้าต่างได้เลยอะไรเงี้ย Pumping Iron นะครับ Pumping Iron ก็คือทำให้เราอ่ะ โจมตีระยะประชิดกับพวกที่ไม่ใช่ตัว special อ่ะ เพิ่มอีก 50% ขั้น Ace เป็นตัว special อีก 50% งงไหมครับ มันก็คือถ้าเราครับอัพขั้น Ace เนี่ย เราตีธรรมดา ตีพวกอาวุธประชิดอะ ตัวอะไรก็ได้ครับ แรงหมด แรงขึ้นอีกเท่าหนึ่ง แม่งกินแต้มนะเนี่ย <laughs> แต่ผมชอบมากครับสกิลนี้ Underdog ครับ Underdog ก็คือการที่เราโดนล้อม และเราโดนยิง เอ้ย Underdog ขั้น basic ก็คือการโดนล้อม และเราก็สามารถทำ damage ให้มากขึ้นอีก 15% ครับ แต่ว่าการปรับเปลี่ยนในสายของผมเนี่ยครับ ก็คือคุณเอา Underdog เนี่ยไม่ต้องลงนะครับ เพราะผมอัพผิด ก็มาอัพ Die Hard แทน Die Hard ก็คือเวลาที่คุณล้มอยู่เนี่ย คุณสามารถ ยิงอาวุธที่มันเป็นอาวุธ ปืนหลักอะ ได้ตอนที่คุณล้มนะในขั้น basic ส่วน ขั้น Ace นี่คือทำให้เกราะคุณรีขึ้นเร็วแบบ 15% ซึ่งมันน้อยมากน้อยน้อยมาก แนะนำอย่าอัพ ถึงขั้นนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสายคุณเป็นสายรีเกราะเนี่ยก็โอเคนะ ต่อมาครับ Technician ครับ เด็กช่างครับ ไม่ต้องอัพครับ ไม่สำคัญกับสายนี้นะ ต่อมาครับ Ghost ครับ Ghost ที่หลักๆก็เป็น Sprinter นะครับ ก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ วิ่งเร็วขึ้นนะครับ อัพขั้น Ace ไปเลยมึงวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ วิ่งไปหลบไปวิ่งไปหลบไปเทพซ่าเลยทีเดียวนะ Chameleon ครับ Chameleon basic ไม่สำคัญเลย ไม่สำคัญเลยเพราะว่ามันทำให้คุณตอนที่ใส่หน้ากากเนี่ย กล้องและการ์ดก็จะแบบ ถ้าเกิดว่าคุณไปยืนใกล้ๆเนี่ย มันจะขึ้นหลอดเตือนเว้ยว่าแบบเฮ้ยเราเริ่มโดนสงสัยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบกูสงสัยมึงแล้วนะ อันนี้จะทำให้กล้องกับการ์ดเนี่ยจับคุณยากขึ้นอีก 25% ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ คงจะไม่แบบเฮ้ยเราใส่หน้ากากแล้วเราไปเดินล่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไม่มีอะเราจะแบบ เอ้ยถอดหน้ากากเอ้ยยังไม่ใส่หน้ากากแล้วไปเดินล่อน เราจะใส่หน้ากากแล้วเราไปเดินชมวิวอะไรอย่างงี้กันมากกว่านะ แล้วก็ต่อมาครับสกิลชิโนบินะฮะชิโนบิก็คือการแบบเราทำให้ เราอะ แต่มันเขียนว่า you มันทำให้พวกเราอะเดิน หรือเปล่าวะเดินเร็วขึ้นอีก นิดนึง <laughs> นิดหน่อยเท่านั้นเองนะ แต่ก็มีเอาไว้ก็ดีนะครับ ต่อมาครับก็เป็นสายที่ผมลงเยอะที่สุดนะครับในกับ skill นี้นะ tier นี้ก็คือ Fugitive นะครับ หรือผู้หลบหนีนั่นเองนะฮะก็เป็น skill ของ ฝ่ายของ ตัวฮอกสตันนะฮะ ก็ Daredevil นะฮะ ชื่อแม่งยังกับซูเปอร์ฮีโร่ Daredevil นะครับ ก็คือทำให้เราปีนบันไดให้เร็วขึ้นไม่สำคัญเท่าไหร่ฮะ Hidden Blade นะครับ อันนี้ก็จะมาแบบ Assassin Hidden Blade อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราพกอาวุธประชิดเนี่ยครับ แล้วเพิ่ม Chameleon นะ เอ้ย ขออภัย เพิ่ม Concealment อีก 2 Tough Skin Tough Skin ของผมอัพขั้น Ace เพราะว่า Tough Skin เนี่ย โดน ตีแล้วทำให้กล้องอ่ะ สั่นแบบตีปุ๊บหน้าสะบัดอะไรเงี้ย 10 น้อย <laughs> ชิบหาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอัพขั้น Ace เนี่ย จะทำให้ เกราะ ballistic เนี่ย ทุกอย่างที่เป็นเกราะ ballistic เนี่ย รับ damage ได้มากขึ้นอีก 20 น้อยอยู่ดี Run and Gun Run and Gun ก็คือการ วิ่ง เพิ่มขึ้นอีก 10% เฮ้ย แต่มันเยอะนะ 10% ก็เกิดว่ารวมๆกันแล้วก็เราก็วิ่งกันเยอะแล้วล่ะ วิ่งมาราธอนกันเยอะละ ถ้าเกิดเป็นขั้น Ace นะครับ จะทำให้ เราสามารถเล็งปืนได้นิ่งขึ้นเหรอ เวลาที่เราวิ่งแล้วเล็งปืนแล้วมันนิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ปะ น่าจะใช่ Six Sense Six Sense ก็คือไม่จำเป็นนะครับผมอัพขึ้นเพื่อให้อัพขึ้น tier เฉยๆอะ Six Sense ก็คือการแบบขออภัยนะครับ เสียง Facebook Six Sense เนี่ยทำให้เราแบบ มันเป็นการที่เรากำลัง stealth อยู่เนี่ย และเรายืนนิ่งๆ แล้วเราก็สามารถ mark ทุกตัวที่อยู่ในบริเวณได้ แบบเราสามารถรู้ว่าใครเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง การ์ดอยู่ตรงไหนบ้าง ประชาชนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาครับ Duck and Cover นะ ก็คือการแบบนั่ง นั่งและเรามีโอกาสหลบได้มากขึ้นนะครับ แค่นั้นแหละ ส่วน Brother Keeper นะครับ ก็คือเราสามารถ ทำ damage ให้กับตัวที่ไม่ใช่ตำรวจอะพวกชาวแก๊งอะไรอย่างเงี้ย แบบมาตัวที่มันใส่เสื้อกล้ามที่อยู่ในด่าน Big Oil หรือว่าในด่าน Lab Day 2อะไรเงี้ย โดนเรายิงอ่ะแรงขึ้น ส่วนขั้น Ace ก็คือเรารับ damage อ่ะ น้อยลง 25% เฮ้ย คือพวกนั้นมันยิงแรงมากเว้ย มึงยิงโป้งเดียวนี่โอ้โห กูแทบไปนอน แทบลงไปนอนนะครับ ต่อมาก็ skill ที่เทพไส้ skill หนึ่งครับ ก็คือ Swan Song นะครับ มันเป็น skill ที่ทำให้เราอ่ะ พอเลือดเหลือศูนย์ และเราอ่ะ ก็ลุกขึ้นมาครับ ยังมีเวลา 3 วิในขั้น basic ที่เราจะสามารถ ยิงศัตรูต่อได้ สู้ต่อได้ สมมติว่าคุณไปอยู่ต่อหน้าตัวถึกอ่ะ ตัวแบบบูลโดเซอร์อะไรเงี้ยเดลเซอร์อะไรเงี้ย แล้วมันยิงคุณจะตายอ่ะ แล้วคุณมีโอกาส3วิเว้ยในขั้น basic แล้วคุณก็สามารถยัดกระสุนทั้งหมดที่คุณมียิงใส่มันเลย แล้วมันก็จะตายอะไรเงี้ย แบบสู้ขาดใจดิ้นอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เมื่อคุณอัพขั้น Ace วันนี้นะ คุณก็จะสามารถเพิ่มระยะเวลาขึ้นอีก6 กลายเป็น9นะครับ แล้วก็คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง reload กระสุนครับ และกระสุนคุณก็จะไม่ลดด้วยครับ ในการที่คุณติด skill นี้อยู่ครับ คือคุณยิงไปเลยครับ ยัด 108,900 กระสุนนะ ยัดเข้าไปเลยครับ ไม่หมด ไม่ต้องรีฮะ 9 วินาทีคุณใช้อย่างมีค่าครับ ต่อมาครับก็คือ Trigger Happy นะครับ ก็คือการยิงหัวและเพิ่ม เอ้ย มันขออภัยครับ เป็นการยิงและเพิ่มอีก 10% damage นะฮะ ก็คือยิงและเพิ่ม 10 boost ไปเรื่อยๆ ภายใน 2 วินะครับ ก็ stack ได้ 4 แต่ถ้าเกิดว่าคุณอัพขั้น Ace ตอนนี้คุณจะ boost เวลา แล้วทำให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นมาก ซึ่งไม่จำเป็น แต่อาจจะเป็นจำเป็นก็ได้สำหรับคนที่ใช้ไม่คล่องนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ Boost Eye Boost Eye นี่เป็นเพลงของ Nano ไม่ใช่นะ ก็เป็นการที่เรา regenerate armor ขึ้นมาในทุกๆครั้งที่เรายิงหัวของศัตรูได้แบบยิงปึ้ง headshot มึงตาย ปึ้ง headshot มึงตาย แล้วก็จะรีได้ 15 armor แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณไม่สามารถยิงแบบโป้งแล้วเกาะคุณรีเรื่อยๆอะไรเงี้ย แบบยิงแบบโดน 4-5 ตัวแล้วเกาะคุณรีแบบ 15 30 45 อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ คุณต้องรอ 2 วินะฮะ มันก็ต้องมี delay กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดคุณอัพขั้น Ace วันนี้นะ ก็การรีของคุณเนี่ยจะเพิ่มเป็น 30 เลยครับ แบบยิงปุ๊บ headshot ปั้งกูรีเกาะ ballistic ขั้นแรกเกือบเต็มเลยครับ แบบปั้งเกือบเต็มอะไรเงี้ย ทำให้เราตายยากขึ้นนะฮะ ซึ่งมันจำเป็นนะ <laughs> ของผมเขาเรียกว่าจำเป็น Akimbo นะครับ ปลดล็อก Duel ก็คือการแบบไม่ใช่ Duel แบบนั้น เป็นการปลดล็อกปืนพกนะ ให้เราสามารถยิงได้แบบปืนพกคู่อ่ะ ให้เราสามารถใช้ได้แล้ว เพราะว่ามันจำเป็นต้องมี skill นี้ถึงจะปลดล็อกได้ แต่ว่าต้องแลกกับเราเสีย stability อีก 16 นะฮะ ซึ่งเราสามารถเปิดใช้ได้ แล้วก็ขั้น Ace นะครับ ก็ขั้น Ace ก็คือแบบเราสามารถเสียแค่ 8 และเราสามารถมีกระสุนเพิ่มขึ้นอีก 150 น้อย <laughs> น้อยอยู่ดี ถ้าไม่เพิ่มขึ้น100อีก 100% เนี่ยน้อยมาก เพราะว่าปืน Akimbo นี่มันเป็นปืนที่แบบกระสุนหมดแห่งปีอ่ะ คุณเข้าใจป่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้มาแล้วคุณใช้แบบไม่ระวังเนี่ย คุณจะรู้ว่าแม่งกระสุนหมดง่ายมากครับ คุณต้องมีสติในการยิงทุกนัดนะฮะ แล้วเราจะมาอธิบายการพ่วง skill กันนะครับ ก็คือ เอ้ย เดี๋ยวขอแปะอันนี้ไว้ก่อนครับ ผมจะไปอธิบาย perk ก่อน ก็คือ perk ของ Grinder perk ของ Grinder นะครับ ผมจะอธิบายเป็น 1 3 5 7 และ 9 นะ ก็คือ อธิบายง่ายๆครับ ทุกอันของ perk นี้ก็คือการที่แบบ ยิงทำ damage อะไรก็ได้ครับทำ damage อะไรก็ได้ คุณจะเพิ่มเลือด1เอ้ย เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆ ตลอดระยะ 10 ตลอดระยะเวลา 5 วิ ส่วนอันที่ 9 ก็จะเป็น 6 วิ เพิ่มทุกๆ 0.5 เริ่มตั้งแต่อันแรกครับก็คือ 1 2 3 4 4 นะครับ แล้วก็เด้งไปอีก 4 นะก็จะ stack ก็รวมก็คือ 1 3 6 10 14 นะก็คือเพิ่ม 10 เพิ่ม 14 ทุกๆการทุกๆวินาทีครับทุกๆวินาทีที่คุณทำ damage แล้วคุณก็จะ stack ไปเรื่อยๆครับคุณจะแบบ โอ้รู้สึกแบบ เลือดเพิ่มเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี point พิเศษนะก็คือ อันไหนนะ อันตรงนี้นะก็คือแบบ คุณจะสามารถยิงทะลุเกราะได้ 10% อันสุดท้ายก็ยิงทะลุเกราะได้อีก 20% ครับ ก็กลายเป็น 30% ก็ใช้ได้นะก็โอเคครับ ยิงทะลุเกราะในถ้าเกิดว่าเรายิงแบบเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะมีตัวหนาๆ เรายิงทะลุเกราะเลยพวกOverkill ขึ้นไปอะไรเงี้ย Overkill หรือ Death Wish นะมันก็จะมีตัวใส่เกราะยิงแม่งเลย ชนะ เข้าเกราะ เข้าเนื้อเข้าเนื้อเนื้อเน้นๆอะไรเงี้ย จะอธิบายการพ่วง skill กันนะครับ ก็คือการที่เรายิงโดนหัว ใน skill นี้นะก็จะไปพ่วงกับ skill Grinder นะครับ ก็คือ perk Grinder ก็แบบยิงแล้วเกราะเพิ่มและเลือดเพิ่มไปในตัวพร้อมๆกันนะทำให้คุณเกิดอาการตายยากขึ้นมาเป็นอาการ die hard นะครับแบบเฮ้ยกูอยากตายแต่กูยิงไปเรื่อยๆก็ไม่ตายแบบทำให้คุณกลายเป็นแท้งขนาดย่อมๆได้ แบบคุณไม่ต้องสนใจว่าเลือดกูจะหมด คุณไม่ต้องกินยาเว้ย คุณเอา equipment ที่เป็นกระเป๋ายาเนี่ยให้เพื่อนได้เลย ไม่กินอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณล้มเนี่ย ผมก็จะพ่วงนะครับ คุณตายยากครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตายแล้ว คุณก็จะสามารถยิงต่อได้อีก 9 วินาทีนะ โดยไม่ต้อง reload แล้วคุณยิงไปเลยครับแบบถล่มทลายอะพ่อตายควายล้มกันเลยทีเดียวนะ แล้วพอคุณกำลังจะตายนะครับ แบบกำลังจะ ล้มแล้วอะล้มแล้วเลยครับ ก็งัดปืนพกขึ้นมาครับ แล้วก็ยิงตัวอะไรก็ได้ที่อยู่รอบๆอะที่ไม่ใช่ชาวบ้านนะ ยิงแล้วคุณก็จะลุกขึ้นมาใหม่ I am return อะไรเงี้ย ก็เทพซ่าไปเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นการตายยาก ตายแล้วลุกขึ้นมาอีก แล้วก็ล้มอีก แล้วก็ตายแล้วลุกขึ้นมาอีก โอ้โหลุกก็ตายล้มลุกกันเลยทีเดียวนะ มันก็เป็นการที่เราช่วยประหยัดแรงเพื่อนนะ แบบ ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยฮิตกันแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยฮิตกันไอ้การที่เรามา inspire เพื่อนแบบ ลุกนะ ลุกนะอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ แล้วก็เน้นการช่วยตัวเอง ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองไปครับ แล้วก็จะมาพูดถึง ปืนนะ ก็จะเน้นไปทางปืนพกนะครับ ก็คือ Akimbo นะ แล้วก็ปืนพกอย่างเงี้ย แต่คุณจะเปลี่ยนก็ได้ครับ คุณจะไปใช้ Submachine Gun หรือว่าจะเป็น Grenade Launcher ไปเลยนะครับ หรือ Rocket Launcher ก็ได้ครับ เพราะตัว Grenade Launcher มันมีตัวใหม่มาก็คือของ Wolf Pack นะฮะ แต่ว่า Rocket Launcher เนี่ยแบบยิงแล้วตายทันทีแบบยิงแล้วรัศมีวงกว้างแล้วคุณดูดเลือดไปเลยฮะอะไรเงี้ยได้นะ ส่วนอาวุธนะครับจะเป็น ชินซาคุโตะคาตานะก็ได้นะครับ แบบตี และศัตรูตายแล้วเราทำ damage แล้วเราได้เลือด หรือว่า ใช้คุไนไนครับ จิ้มและติดพิษ และทำ damage กับศัตรูเรื่อยๆ แล้วเราก็จะขึ้น stack เรื่อยๆแบบ ถ้าเกิดคุณใช้เลือดคุณจะแบบรีแบบปื๊ดเต็มหลอดอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในตอนที่ศัตรูติดสถานะเลือดเป็นพิษอยู่ในร่างกาย เทพซ่าเลยทีเดียวนะ แล้วก็มาถึงอาวุธขว้างนะครับ อาวุธขว้างผมก็แนะนำ3อย่างนะ ก็คือ ตอนนี้ผมใช้ไดนาไมต์อยู่เพราะว่ามันเป็นวงกว้างครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ flak grenade นะครับ อย่าใช้เลย กระจอก เราใช้ในการที่แบบ stack แบบวงกว้างมากกว่า เราปาปุ๊บไดนาไมต์เนี่ยมันเป็นวิธีที่กว้างมาก เราปาปุ๊บบึ้ม ทุกตัวในละแวกอะโดนเกือบหมด คุณได้รับเลือดเต็มๆ กับที่แบบ ปาไปแรงกว่าหรืออะไรกว่านั่นแหละ แต่รัศมีน้อยกว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรมากนะฮะ มันไม่ค่อยเข้ากับ perk skill เท่าไหร่อะแต่ว่าไดนาไมต์เนี่ยก็จะโดนผลักดันไปใช้แบบปาใส่พวก กัปตันวินเทอร์อะไรอย่างงี้มากกว่านะ ต่อมาครับที่ผมแนะนำก็คือชูริเคนนะก็คือดาวกระจายครับ ซึ่งดาวกระจายเนี่ยมันมีความพิเศษนะก็คือปาและติดพิษ ก็จะพ่วงกับ skill ได้ครับ พ่วงกับ perk ได้สิ พ่วงกับ perk ปุ๊บ เราก็เลือดรีเรื่อยๆนะจริงๆตำรวจมันไม่ได้กระจอกแบบปาปุ๊บตายยกเว้นกูจะปาโดนหัวมันนะปาปุ๊บให้แบบไปติดขาอะไรเงี้ยแล้วก็ลดเลือดเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมเคยปาใส่กัปตัน ผมเลือดเรื่อยๆเลือดเพิ่มเรื่อยๆเลยอมตะ หรือแต่ว่ามันจะมีวันที่พิษหมดไปเองนะต่อมาก็คือ Molotov Cocktail นะก็คือแบบ ไม่ใช่ก็คือแบบปาปุ๊บแล้วก็ระเบิด กลายเป็นไฟนะฮะก็ทำให้แบบ ไฟเนี่ยทำให้เราเกิด damage เรื่อยๆ เอ้ยทำ damage ไฟตรงข้ามเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้เลือดเพิ่มเรื่อยๆนะ ง่ายเผาด้วยกว้างด้วย สามารถ stun ไอ้พวกบูลโดเซอร์ได้ด้วยนะครับแบบเทพสร้างอะไรทีเดียวนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว skill นะครับ ก็ใครชอบนะครับฝากติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่แบบอยากให้ทำอะไรนะสามารถติชมหรือว่าผมทำพลาดอะไรไปหรือแปลผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่าสามารถพูดคุยกับ พวกเราได้ใต้คลิปแบบพี่หรือน้องหรือผมทำอะไรที่แบบเอ้ย ผมต้องการอะไรเงี้ยบอกได้นะฮะ ก็ ขอวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ